สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นๆอีกหลากหลายรายการครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปประจำวันพุธครับ ในทุกๆวันพุธแบบนี้นะครับก็จะเป็นคลิปพิเศษเนาะที่ทางบริษัทเรานะครับก็จะผลิตขึ้นมานะทั้งให้ความรู้ด้วยแล้วก็มาพูดคุยในคลิปพิเศษต่างๆด้วยนะครับวันนี้ก็เช่นกันเดี๋ยววันนี้นะครับจะไปตรวจงานที่โรงงานนอกเมืองกันสักหน่อยนะครับเพราะว่ามีหลายท่านถามมาเกี่ยวกับเรื่องของโรงบดย่อยนะครับว่าเอ๊ะทำไมจะต้องไปตั้งข้างนอกเนาะแล้วก็ข้างนอกเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะฮะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่โรงงานนอกเมืองกันครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็จะพาไปดูโรงโม่ด้วยเนาะแล้วก็ระหว่างทางก็ว่าจะพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของเศรษฐกิจในปีนี้เนาะเนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะก็จะเป็นช่วงที่เรานะมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับเพื่อนเราหลายๆคนนะครับเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจเนาะแล้วก็แต่ละคนก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับผมเนาะแล้วก็ค่าเฉลี่ยของธุรกิจเนี่ยเท่าที่ได้ข้อมูลมานะจากทางส่วนกลางนะหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะก็พบว่าตัวรายได้ค่าเฉลี่ยของธุรกิจในแต่ละธุรกิจเนี่ยก็เริ่มมีอาการ drop down ลงมานิดหนึ่งนะครับผมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยอมรับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างฝืดพอสมควรนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรการใช้เงินต่างๆเนี่ยมันก็จะ ตึงมากขึ้นเนาะธุรกิจของเก่าเนี่ยเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่สามารถวัดตัว จี ดี พี ของประเทศได้นะครับนั่นก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าช่วงไหนเนี่ยที่ประชาชนนะหรือประชากรนะเขามีกำลังการซื้อการจ่ายเนี่ยตัวขยะมันก็จะมากขึ้นตามไปด้วยเนาะในส่วนของรีไซเคิลเนาะแต่ถ้าช่วงไหนที่สภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็จะสะท้อนออกมาโดยการที่คนเนี่ยก็จะประหยัดซื้อประหยัดกินประหยัดใช้อะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลมาถึงขยะว่ามันก็จะมีการ drop down น้อยลงนะครับผมเนาะแล้วก็ในช่วงปีนี้เองเนี่ยสถานการณ์ของอุตสาหกรรมรีไซเคิลนะผมก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้หวือหวามากนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยอย่างช่วงที่มันแบบหวือหวาจริงๆนะเมื่อสักสองสามปีก่อนอย่างเงี้ยตัวราคาก็จะดีด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวปริมาณขยะมันก็จะสูงด้วยเนาะแต่ในปีนี้เองเนี่ยเท่าที่ผมดูในสองไตรมาสที่ผ่านมานะจากที่เราทำข้อมูลบริษัทเนี่ยก็พบว่าไอ้ตัว ปริมาณของตัวขยะรีไซเคิลเนี่ยก็ไม่ได้สูงขึ้นอย่างมีนัยยะอะไรนะครับผมเนาะแต่ถามว่า drop ลงมาเยอะมากไหมในบางสินค้าเนี่ย drop อย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะเช่นพวกสินค้าประเภทพลาสติกเนี่ยที่เป็นอุปโภคบริโภคเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าในช่วงสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยตัวพลาสติกต่างๆที่มันเข้ามาในบริษัทเนี่ยมันก็จะมีอัตราการ drop down ที่ต่ำลงไปนิดนึงนะครับผมแล้วแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะเพราะบริษัทเราก็ยังได้รับความเขาเรียกว่าอะไรความน่าเชื่อถือความไว้วางใจจากลูกค้าภายในจังหวัดอยู่นะฮะแล้วก็ Market Share ปีนี้ ต้องพูดอย่างนี้ว่า Market Share เนี่ย ไม่ได้มีจำนวนร้านค้าใหม่เนี่ยที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเยอะมากมายนะสำหรับอุตสาหกรรมรีไซเคิลในจังหวัดพิษณุโลกนะแต่ผมต้องพูดอย่างนี้ว่า จำนวนร้านไม่เพิ่มขึ้นจริง แต่แต่ละร้านเนี่ยมีความดุมากขึ้นทั้งเรื่องของ Marketing หรือเรื่องของการ Management ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ตัวสนามแข่งในอุตสาหกรรมเราในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยค่อนข้างมีความตึงมากขึ้นนะเพราะแต่ละร้านเนี่ยเขาจะเริ่มทำ Marketing ตาม ตามแบบแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะแล้วก็ที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยอมรับว่า เราก็เป็นเหมือน โมเดลให้กับหลายๆร้านด้วยในการทำ marketing ต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะของคนที่ทำ marketing มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ยผมว่าช่วงปีนี้เป็นช่วงที่ผมเนี่ยค่อนข้างใช้สมองเยอะมากๆในเรื่องของการมองหาแนวทางมองหาวิธีการทำการตลาดต่างๆหรือวิธีการสร้าง branding เนาะเพราะว่าอย่างว่าว่าปีนี้เนี่ยธุรกิจของเราเนี่ยมันเข้าสู่ปีที่ สามสิบพอมันจะเข้าปีที่ สามสิบปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการล้าๆนิดนึงบางทีเราก็จะเจอกับสภาวะแบบเฮ้ยหมดไฟบ้างหรืออะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอย pressure active ตัวเองขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยคุณจำเป็นที่ยังต้องอยู่ในสนามนะคุณยังต้องสร้าง ความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์นะเพราะว่าแบรนด์เนี่ยเวลาที่เราปล่อยมันเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเริ่ม drop down ลงเนาะมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยที่แบบในธุรกิจปัจจุบันนะน้อยมากๆนะสำหรับผมนะที่แบบสามารถที่จะทำการตลาดแบบเหมือนเดิมแล้วก็ยังได้ผลลัพธ์เท่าเดิมในทุกๆปีทุกๆไตรมาสอะไรเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำยกเว้นแบรนด์บางแบรนด์ที่มันมีความเป็น unique จริงๆคำว่า unique ก็คือ เป็นสินค้าเฉพาะที่ผลิตได้แค่เขาหรือเป็นสินค้าที่ competitor ต่ำอะไรเงี้ยมันก็ยังสามารถใช้โมเดลธุรกิจแบบการตลาดแบบไม่ได้ powerful มากเนาะแต่ของธุรกิจ recycle เนี่ย ถ้าเราคุยกันบน product นะ ต้องบอกกันเลยว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่สร้าง unique ในเรื่องของ product เนี่ยได้ยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไป unique ในด้านอื่นๆเช่น unique ในเรื่องของการให้บริการที่อาจจะมีความเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นมาตรฐานสูงกว่าคนอื่นหรือมีระบบการ handling จัดการที่ มันดีกว่าคนอื่นๆตัวนี้ก็สามารถทำมาเป็น unique selling point ได้เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังโฟกัสกันในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำ unique ในเรื่องของการสื่อสารองค์กรนะครับเนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยการที่เราจะเป็น unique หรือเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะเป็นคนเดียวอะไรเงี้ยเป็นคนเป็นเป็นแบรนด์ที่มีแค่เราคนเดียวที่ทำได้อะไรเงี้ยมันยากมากเนื่องจากอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เราจะผลิตนวัตกรรมใหม่ๆในเชิง product ได้นะครับและยิ่งณปัจจุบันเองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า วัสดุต่างๆที่เริ่มผลิตขึ้นมาเนี่ยบางอันเนี่ยเขาเนี่ยใช้วิธีการ ผสม เคมีใหม่ๆเข้าไปจนทำให้บางครั้งก็จะมีปัญหาในเรื่องของตัวรับซื้อว่าบางสินค้าที่ เราคิดว่ามันจะซื้อได้อะมันกลับกลายเป็นมันซื้อไม่ได้เนาะหรือบางสินค้าที่มันเคยมีของเข้ามาสมัยก่อนเยอะๆนะปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีวัสดุทดแทนขึ้นมาก็จะทำให้บาง product เนี่ยมันค่อยๆหายไปเนาะยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้ของผมเนี่ยเรื่องของที่นอนนุ่นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่นอนนุ่นเนี่ยเราเคยแบบมีปริมาณเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณก็หลายตันอยู่นะครับผมณปัจจุบันเนี่ยนุ่นเนี่ยแทบไม่มีคนรับซื้อเลยเนาะอย่างผมเนี่ยยังหาคนมารับซื้อที่นอนนุ่นของผมยังไม่ได้เลยและอีก product หนึ่งที่ผมคิดว่ามีแววนะมีแววที่จะ drop down ลงแล้วก็ต่ำลงนะก็คือตระกูลสินค้าพวก พี วี ซี ต่างๆกับพวกสายยางเนาะเมื่อก่อนสายยางเนี่ยมันก็จะมีพวกแค่สายยางเขียวใช่ไหมกับแค่สายยางอ่อนใช่ไหมแต่ณปัจจุบันมันก็เริ่มมีวัสดุใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาเพื่อยืดอายุการใช้งานต่างๆด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวของตัว product ของธุรกิจของเราด้วยนะครับในอนาคตเนี่ยผมก็หวังว่า มันคงจะมีโรงงานอะไรนะที่รับแบบ turn คืนกลับไปอะไรเงี้ยเพื่อทำให้เราสามารถเปิด product ซื้อต่างๆได้เนาะนอกจากนี้เองในปีนี้เองเนี่ยก็จะเป็นปีที่เราเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับการมองหา ลายใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะทั้งในลายอุตสาหกรรมรีไซเคิลด้วยแล้วก็ลายธุรกิจอื่นๆด้วยนะอย่างตอนนี้ที่ผมเล็งๆไว้ก็จะมีพวก co-working space กับธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบเป็นเอเจนซี่ต่างๆนะผมก็เริ่มกำลังเข้าไปศึกษาความเป็นไปได้กำลังศึกษา seed ต่างๆแล้วก็ลองทำพวกโมเดล business canvas เนาะรวมถึงในตัวอุตสาหกรรมอื่นๆเช่น service ของ automobile อะไรเงี้ยผมก็เริ่มเข้าไป พิจารณาดูเหมือนกันเนื่องจากว่ามันเป็น ช่วงที่โลกเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนเยอะพอสมควร ส่วนในอุตสาหกรรมรีไซเคิลเองเนี่ยเราก็ยังมองใน part ของการที่จะ add on line product ใหม่ๆนะตอนนี้ก็ศึกษาเรื่องของ carbon credit footprint เนาะ ซี เอฟ โอ เนาะก็ตอนนี้ก็กำลังแบบ พยายามพิจารณาอยู่ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนต่างๆเพราะต้องบอกตามตรงว่า ยิ่งนับวันนับวันเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยในในโลกของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความแบบ ยากมากขึ้นคือถ้าคุณไม่ ถ้าคุณไม่แบบเป็น top star เลยอย่างเงี้ยคุณก็จะกลายเป็นแค่ no name แล้วคุณก็จะค่อยๆล้มหายตายจากไปเนาะเพราะฉะนั้นแบบของเราแบรนด์เนี่ยมันมาถึงสามสิบปีแล้วผมว่ามันก็เดินทางมาได้ในระดับหนึ่งที่ต้องเตรียมเข้าสู่กระบวนการการแบบ แต่งหน้าทาปากใหม่นะเพื่อให้ยังสามารถที่จะ run ธุรกิจไปได้ในโลกณปัจจุบันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่โรงงานกันดีกว่านะครับเพราะระยะทางอีกไกลพอสมควรเลยเพราะว่าจากที่ headquarter เนี่ยเข้าไปในโรงงานเนี่ยระยะทางเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบกิโลเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่โรงงานนอกเมืองกันดีกว่า let's go ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงงานพลาสติกนอกเมืองของผมเนาะโดยปกติก็จะมาตรวจดูความเรียบร้อยเรื่อยๆนะครับผมเนาะปกติเวลามาตรวจมาดูอะไรบ้างนะผมก็จะดูความเรียบร้อยภาพรวมของโรงงานก่อนว่าเฮ้ยโอเคต้นมงต้นไม้ต่างๆมีการตัดจัดการเรียบร้อยไหมเนาะเศษขยงขยะต่างๆเนาะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับน้าทรด้วยนะเพราะว่าน้าเขาเป็นคนดูแลอยู่ที่นี่เนาะก็น้าเป็นน้ามาทำงานกับเราได้ประมาณสักสามปีแล้วมั้งเนาะจากข้าราชการแล้วก็มาทำเกษียณอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็ เขาดูแลได้ดีในพื้นที่ของเรานะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนนิ่งของบ้านพักคนงานเนาะบ้านพักพนักงานของเราเนี่ยมันจะมีอยู่สองจุดเดินมาก็จะมีจุดนี้กับจะมีในส่วนของตัวหลังโรงงานด้วยนะครับก็มาดูในเรื่องของความเรียบร้อยต่างๆนะว่าโอเคคุณดูจัดการเก็บกวาดเรียบร้อยนะอันนั้นของเล่นเด็กเราไม่ได้ติดอะไรเนี่ยถุงขยะจัดการเรียบร้อยมีการกวาดทุกอย่างเรียบร้อยอันนี้ก็โอเครับได้นะครับผมเนาะปกติก็จะมาตรวจอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะฮะก็ต้องมาดูในส่วนของความเรียบร้อยต่างๆด้วยเนาะ แล้วก็จะมีต้นไม้ที่มันอันนี้โดนกับตัวโครงสร้างแล้วตอนนี้เราก็จัดการซ่อมแซมซ่อมบำรุงหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลานพลาสติกต่างๆเนาะก็จะเป็นลานที่ใช้สำหรับตากให้มันแห้งให้เรียบร้อยนะครับของเราเนี่ยมันจะมีสองระบบเนาะที่เราทำกับระบบพลาสติกอยู่ก็คือมันจะมีลานตากแบบนี้ที่เราเอาไว้ใช้ตากในช่วงหน้าที่มันมีแดดอย่างเงี้ยเนาะเช่นหน้าร้อนหน้าแล้งต่างๆอะไรเงี้ยเราจะตากกันบนลานนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือเราจะมีในส่วนของตัวเครื่องอบด้วยนะฮะมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยรันพลาสติกเนี่ยออกได้ทั้งปีนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่โรงงานเรามีวางแผนจะพัฒนาเพิ่มเติมก็คือจะเป็นในส่วนของเฟสระบบไฟฟ้าเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมเท่าที่ผมลองเล็งดูเนาะนอกเมืองเนี่ยแดดมันเยอะเราก็เลยกำลังดูในเรื่องของโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับเอามาใช้ในโรงงานเนาะจริงๆโรงงานในเมืองผมผมก็ยังสนใจเรื่องระบบโซลาร์เซลล์อยู่เนาะแล้วก็มีหลายเจ้าเข้ามานำเสนอแหละแต่อาจจะยังแบบในเรื่องของ rate ราคาต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่ทำเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ก็ลองแนะนำมาได้นะครับว่าเผื่อมีอะไรแนะนำผมเนาะเพราะว่าตัวหลังคาอะไรมาแผ่นมันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพร้อมที่จะเปลี่ยนระบบเมทัลชีตของเราใหม่ด้วยในส่วนของหลังคาต่างๆเนาะ ลานตากก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์เนาะแต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่อาจจะมีการสึกหรอไปบ้างตามอายุการใช้งานต่างๆในส่วนนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องให้เขาเนี่ยพ้นระยะการทำพลาสติกก่อนแล้วอาจจะให้เข้ามาซ่อมบำรุงนะอย่างเช่นตรงนั้นผมเห็นแล้วว่ามันมีปูนแตกมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องให้ช่างจากในในเมือง headquarter นะเขาเข้ามาซ่อมบำรุงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตัดจัดวางเครื่องจักรต่างๆเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าไอ้พวกพลาสติกอะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่า มันจะมีตระกูลของที่เป็นของชิ้นใหญ่ของเบอร์สิบห้าของ พี พี อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่มันอยู่ข้างหลังเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันแยกสีอะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวตามมาเลย ตรงนี้เสียงมันจะดังนิดนึงนะเพราะว่าเครื่องจักรเนี่ยเขากำลังทำงานกันอยู่ข้างในนู้นเนาะมันก็จะแบบค่อนข้างมีเสียงด้วยอันนี้เราก็จะมีการทำห้องแล้วเก็บเสียงในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็มีการทำในพวกระบบการ save เสียงต่างๆใส่แผ่น save เสียงแล้วเนาะมันก็จะเสียงในประมาณหนึ่งนะครับผมทีนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าพลาสติกเนี่ยอันนี้คือแยกเชื้อเสร็จแล้วพอแยกเชื้อเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือทำการแยกสีนะอย่างที่คุณเห็นมันจะมีสีต่างๆอยู่นี่มันจะมีเดี๋ยวเราก็จะแยกเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวสีเหลืองอย่างเงี้ยมันก็จะแยกสีให้เรียบร้อยเนาะสีดำต่างๆอันนี้มันจะเป็นตระกูล พี พี แล้วตัวนี้นะครับผมเนาะนี่ก็จะทำการแยกสีแยกต่างๆให้เรียบร้อยมันจะแยกเนื้อด้วยนะมันมีเบอร์สิบห้ากับมีตระกูล พี พี ต่างๆนะครับเนี่ยก็จะทำการแยกให้เรียบร้อยเนี่ยอย่างเช่นพวกของเล่นเด็กอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นเครื่องโม่เล็กเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะโม่ไม่ได้มันต้องใช้เครื่องโม่นะครับที่แรงม้าเนี่ยมันสูงนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเครื่องจักรใหญ่พวกมอเตอร์ใหญ่แรงม้าเยอะเนี่ยก็จะถูกเอามาเก็บไว้ที่นี่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นแยกสีต่างๆนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยแยกมา มีตัวลังดำแบบนู้นด้วยนะครับลังดำนี่ก็จะเป็นพวกลังน้ำปงน้ำปลาต่างๆนะที่มันแตกหักหมดอายุแล้วหรือจะเป็นพวกคาร์ซีทของเล่นเด็กต่างๆนะพวกนี้ก็จะทำการแยกให้เรียบร้อยนะครับข้างในเขาก็จะทำการบดย่อยอะไรไปกันให้เรียบร้อยนะเพราะว่าบดย่อยเสร็จปุ๊บก็ต้องทำการแพ็คทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะอันนี้ห้องน้ำเรียบร้อยดีโอเค อันนี้จะเป็นในโซนนิ่งของตัวบ้านพักบุคลากรนะอันนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นพวกโอ่งเก็บน้ำต่างๆเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเพราะฉะนั้นแบบหญ้านี่ค่อนข้างขึ้นเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ safe safe กันหน่อยเนาะเรื่องของฟืนไฟต่างๆผมก็มีความกังวลอยู่ โดยเฉพาะปกติแล้วเนี่ยหน้าฝนเนี่ยยังไม่ค่อยห่วงเรื่องไฟมากเท่าไหร่เนาะแต่เมื่อไหร่ที่เข้าหน้าแล้งเนี่ยผมเนี่ยจะมีความกังวลมากเรื่องของไฟต่างๆเพราะว่าบางทีเนี่ยนาข้าวนาอะไรเงี้ยเขาก็จะยังมีการทำแบบเผาบ้างเนาะอย่างว่านะมันเป็นพื้นที่นอกเมืองเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้โดยปกติเราก็ต้องมีการขอผู้ใหญ่บ้านขอจากหน่วยงานในท้องถิ่นเนาะทำเรื่องระบบแนวกันไฟต่างๆให้เราให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันมีปัญหาเนาะเหมือนตรงนั้นจะมีดินทรุดเนี่ยเดี๋ยวผมขอเดินไปตรวจนิดนึงนะว่ามันเหมือนจะทรุดมานิดนึงนะครับ ถ้าที่ตรวจดูข้างหลังตรงนู้นเนาะมันจะมีในส่วนของกำแพงที่มันทรุดนิดนึงเดี๋ยวอาจจะต้องให้ช่างจากในเมืองนะครับเข้ามาจัดการเรื่องการซ่อมบำรุงอะไรให้เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่า เวลาที่เราประกอบกิจการเนาะสิ่งสำคัญเลยบางคนหลายๆคนก็อาจจะยังมีพลาดเหมือนผมบ้างนะเมื่อก่อนผมเป็นบางทีเนี่ยเราเนี่ยเดินหน้าพัฒนาอย่างเดียวเดินหน้าเดินหน้าพัฒนาระบบนู่นนี่นั้นจนบางครั้งเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยผมก็มีเหมือนกันที่อาจจะพลาดในเรื่องของการ maintain ต่างๆเนาะเพราะอย่าลืมว่าในการทำธุรกิจอะนอกจากการพัฒนาแล้วเนี่ยการซ่อมบำรุง maintain เพื่อให้มันยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะอย่าปล่อยให้บ้านของเราเนี่ยทรุดโทรมนะอย่างเช่นที่บ้านอะไรเงี้ยถ้ามีปัญหาอย่างเช่นแบบเออหลอดไฟขาดหรืออะไรเสียหายอะไรเงี้ยพยายามซ่อมบำรุงมันไว้อะไรก็ตามที่เรารักษามันอย่างดีมันจะมีอายุการใช้งานที่มันนานมากขึ้นเนาะอย่างรั้วตรงนี้นี่ก็เดี๋ยวต้องให้ช่างเขามาจัดการซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็ลวดหนามตรงนี้นี่มีการหลุดด้วยเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า ก็อย่างที่เห็นโรงงานของเรานอกเมืองเนี่ยก็จะทำการเอาพลาสติกพวกที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมาทำการบดย่อยกันที่นี่นะครับเพราะมันต้องใช้เครื่องจักรหนักเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าการทำกำไรเนี่ยมันมาจากการแยกเชื้อแยกสี keyword สำคัญของคนจะทำธุรกิจรีไซเคิลคุณจะทำกำไรหรือคุณไม่ทำกำไรเนี่ย ประเด็นสำคัญเลยคือคุณแยกมันได้ละเอียดแค่ไหนผมใช้คำนี้เลยนะฮะยิ่งคุณยิ่งใส่ใจแยกมันได้เยอะจัดการกระบวนการ process มันได้เยอะคุณก็จะสามารถทำกำไรกับมันได้เยอะเช่นกันเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนสำคัญเลยนะฮะในการประกอบกิจการเนาะทำยังไงก็ได้พยายามทำให้สินค้าของคุณนะมันสามารถทำกำไรอ่ะให้ได้ในจุดที่มันดีที่สุดนะพยายามแสวงหาปลายทางที่มันจะทำให้เราเนี่ยได้เงื่อนไขการ offer ราคาที่มันดีที่สุดนะนี่คือ keyword สำคัญในการประกอบกิจการนะครับเพราะบางคนคิดแค่ว่าฉันซื้อมาฉันขายได้ส่วนต่างฉันพอแล้ว อัตราการ growth ของธุรกิจมันจะ growth คือเติบโตเนาะมันจะ growth ได้หรือมันจะ growth ไม่ได้เนี่ยสิ่งสำคัญคือบริษัทอ่ะมันมีผลประกอบการที่มันเพียงพอไหมแน่นอนว่าผลประกอบการบริษัทพอได้กำไรปุ๊บมันจะต้องตัดมาให้เราใช้ในฐานะของผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัทเนาะมันต้องตัดต้องตัดมาให้เราใช้แต่บริษัทจะโตหรือไม่นั่นขึ้นอยู่กับว่ามันมีสัดส่วนสเกลเงินที่ยังสามารถทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตขึ้นได้หรือไม่นะครับอันนี้เป็น keyword ในการทำธุรกิจต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของพลาสติกเกล็ดกันสักนิดนึงว่าพลาสติกเกล็ดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาของพลาสติกเกล็ดที่เราบดออกมาครับ สำหรับพลาสติกเกล็ดนะเวลาที่บดออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้จากพลาสติกชิ้นใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยเราจะทำการบดเกล็ดออกมาเป็นเกล็ดพลาสติกแบบนี้นะครับนี่กระบวนการนี้เนาะจากนั้นเราก็จะไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ทำการส่งไปที่โรงงานหลอมเม็ดพลาสติกต่างๆเนาะพวกนี้ก็จะเป็นการทำให้เราได้ผลกำไรมากขึ้นนะเพราะว่าถ้าเราซื้อมาเราคัดแยกเชื้อแล้วเราขายต่อให้โรงโม่ในพื้นที่เนี่ยบางทีเนี่ยส่วนต่างของราคาอย่างเงี้ยมันอาจจะมีไม่มากพอนะในการประกอบธุรกิจเราจึงต้องพยายามจะหาปลายทางของสินค้าเราเนี่ยให้มันสามารถขายได้ในราคาที่มันดีที่สุดเป็นจุดกำไรที่เราคุ้มที่สุดแต่ถามว่าถ้างั้นทำไมคุณเก่งไม่ทำลงเม็ดพลาสติกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยการลงทุนมันจะมีในเรื่องของ อาร์ โอ ไอ และ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ ไอ คือ Return of Investment นะครับก็คือถ้าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยจุดคุ้มทุนมันเป็นยังไงแล้วเรายิ่งอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้การที่เราจะผลิตเม็ดแล้วส่งไปส่วนกลางอ่ะผมว่ามันเริ่มทำไม่คุ้มแล้วมันจะมีต้นทุนเรื่องโลจิสติกต้นทุนต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเราจึงเลือกจบกระบวนการของเราแค่ประมาณนี้แล้วเราได้จุดกำไรในประมาณนี้ผมว่า Return Investment มันดีที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยข้างนอกดีกว่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะเพราะว่าเราก็ต้องมาตรวจโรงงานด้วยนะแล้วก็อยากให้คนเห็นเกี่ยวกับวิธีการคัดแยกในส่วนของเชื้อพลาสติกต่างๆรวมถึงในเรื่องของกระบวนการการบดย่อยนะว่ามันออกมาหน้าตามันจะเป็นแบบไหนแยกสีแยกอะไรยังไงนะครับแล้วก็เราจะได้คุยกันในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยได้คุยในเรื่องของการบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมรีไซเคิลต่างๆด้วยนะผมก็บอกตามตรงว่าปีนี้ค่อนข้างโหด Market Share ไม่เยอะแต่ competitor ค่อนข้างแข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเราเราก็ต้องมีการพัฒนากันในทุกๆวันนะเพื่อให้เราเนี่ยยังคงสามารถที่จะประกอบกิจการได้นะครับในสถานการณ์ของโลกปัจจุบันนะอย่าลืมนะโลกหมุนไปทุกวันเวลาเดินหน้าทุกวันเพราะฉะนั้นธุรกิจเราก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะแล้วก็ฝากติดตามในทุกคอนเทนต์ของบริษัทด้วยพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ